สวัสดีครับ เร็ว
สวัสดีครับวันนี้มารีวิวของเล่น ของเล่นแกะมาครับดู
อ่าน้องพอตเตอร์แกะตัวอะไรครับ
ตาเขียว
เอาแกะแล้วเอามาให้พ่อดูหน่อยนะครับ
ใหญ่ ยักษ์เขียว
ไหนไหนแกะออกมาแล้วเอามาดูหน่อยเป็นยังไง เอากดมันมีปุ่มอะไรบ้าง โอ้มีไฟด้วยเหรอ
อันนี้เป็น
เอาเอาเอาบอกบอก แนะแนะแนะนำตัวอื่นหน่อยมีตัวอะไรบ้างครับ อือ
<laughs>
อ๋อโอ้พับขาได้ด้วย โอ้โหเท่เลย เอาเอาวางยักษ์เขียวไว้แล้วก็มาจับตัวอื่นหน่อย
โอ้ช่วยจับ
ครับเอามีตัวไหนบ้างครับ
จับด้วยเหมือนกัน
แกะไฟแมนเหรอ โอ้
นี่แกะเลย
แกะตัวอะไรครับ
อุ้ย แกะจับไปด้วยแม่
เอามาวางไว้บนโต๊ะครับโอ้ มีอะไรบ้างตัวไปเดอร์แมนพ่อดูหน่อย โอ้พับขาได้อีก โยกแขนได้ไหม ตัวตัวนี้มีไฟไหมครับ
มีไฟอยู่
ไหนไหนโอ้สีอะไร
นี่ สี สีแดง
สีน้ำเงิน มีมีอะไรน่ะใยแมงมุมเหรอ โอ้ อะไรนั่น
แมงมุม
อ่า มาเล่นยังไงเลยลูก
แต่ว่ามันใส่แบบนี้
อ่าเอาจะจะรีวิวอีกตัวไหนอีกครับจะแกะตัวไหนโชว์อีกครับ
รีวิว นี่ก่อน
ตัวอะไรน่ะ
มันจับหลาด
ตัวสัตว์ประหลาดเหรอไหนไหนเอาตัวไหน
นี่ นี่เหมือนกัน
เอากัปตันเหรอโอ้ กัปตันอเมริกา โอ้ อืม โอ้ เขาให้อะไรมาบ้างครับ
อันนี้ด้วย
มีโล่ กัปตัน เอาใส่โล่หน่อย ใส่ได้ไหม
มันไม่ได้อ่ะมันมันพังแล้วเขาแรงถือ
อืม ได้อยู่ เอา เอามาเรียงกันหน่อย มีอะไรบ้าง เอา เอาทั่ว เอาตัวที่แกะมาเรียงกันหน่อย เอามายืนเร็ว มายืน มายืน ยืนได้ไหม
ถ่ายได้
โอ้ขยับขาได้อีก โอ้ เอามายืน เอามายืนเรียงกันหน่อย พวกที่แกะเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาพวกที่แกะมาเรียงกันเร็ว
หน้าได้
อ๋อครับ เอา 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 เอาพวกที่แกะมาเรียงกันเร็ว เอามาเรียงกันหน่อย มีตัวอะไรบ้าง เอา เอา ดีๆเรียงดีๆ โอ้ สามตัวเลยเหรอ
เราจะรีวิวอันนี้กัน
รีวิวอะไรอีก
อันนี้กัน
ตัวอะไร ตัวอะไร พอตเตอร์จะ จะแกะตัวอะไรอีกครับ โอ้ อืม โอ้ ตัวอะไรล่ะครับน่ะ
ปีศาจ
ปีศาจเหรอ มันมีทำอะไรได้บ้างตัวนี้
ไฟด้วย
ไหนไหนไหนหันหน้ามาทางนี้หน่อย ไฟน่ะ โอ้ ไฟสีน้ำเงินด้วย
ทีนี้จะเป็นแมนอีก้
โอ ย อุ้ยพอแล้วครับ
เดี๋ยว
จะแกะหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ
แต่บุตรด้วย
้ เยอะเลยเหรอ
ใช่
หืม ซื้อเยอะเลยวันนี้ เหมือนกันไหมกับตัวที่แล้ว ไฟแมน
พูด
เหมือนกันเลยนี่ โอ้ มีใยแมงมุมด้วย สองอัน
มีไฟด้วย
ไหนไหนไหน
มีไฟด้วย
สีอะไร
อึ๊บ
อู้ขยับขาด้วยเหรอ โอ้ อ้าว
นี่
หมด หมด หมดยังครับ
แล้ว
อ่า สวัสดีครับก่อนจบคลิป สวัสดีครับ หันหน้าทางนี้ดิ จบคลิปมา
เดี๋ยว
พอตเตอร์ พอตเตอร์ครับ
โอ้ ยยู